ครับก็สวัสดีคุณครูปฐมวัยหน้าหนึ่งทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมาสาธิตเรื่องของ การแปลงไฟล์ Word นะครับเป็น PDF นะครับจริงๆแล้วการแปลงไฟล์นะครับ Word เป็น PDF จะมีวิธีการอยู่ 2 แบบนะครับ แบบแรกก็คือการแปลงจากตัวโปรแกรมของ Word เองเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับใช้แอปของ Printer นะครับในการแปลงไฟล์ แล้วก็แบบที่ 3 ก็คือแปลงจากเว็บไซต์นะครับ ผมจะขอสาธิตวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ 2 วิธีก็คือวิธีที่ 1 ก็คือแปลงจากตัวโปรแกรม Word เองเลย แล้วก็วิธีที่ 2 ก็คือใช้แอป Printer ในการแปลงนะครับ ส่วนวิธีที่ 3 ก็เข้าเว็บไซต์นะครับในการแปลงนะผมขอเอา 2 วิธีก่อนแล้วกันนะครับ อันดับแรกครับเราเปิดไฟล์นะครับที่เราต้องการไฟล์ Word นะครับที่เราต้องการแปลงไฟล์นะครับ แล้วก็ ง่ายที่สุดเลยนะครับก็ไปที่ ไฟล์นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับจะมี Save As นะครับตัวนี้จะมีแอปให้เราแปลงได้เลยอันนี้ง่ายที่สุดแล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ Microsoft Office 2013 นะครับ จนถึง 2016 จนถึง 2020 นะครับที่เขาจะมีแอปแบบนี้อยู่นะครับวิธีการก็คลิกที่ Save as Adobe PDF นะครับ นี่ก็เป็น PDF เลยแล้วก็เซฟได้เลยครับเพราะว่าเป็นไฟล์ PDF อยู่แล้ว นะครับหรืออีกแบบหนึ่งนะครับคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็เซฟเลยนะครับหรืออีกแบบหนึ่งก็เป็นบันทึกเป็นก็ได้นะครับ แล้วก็ไปที่ โฟลเดอร์ที่เราต้องการจะเก็บนะครับ สมมติว่าผมเซฟนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ครับคลิกที่บันทึกเป็นชนิดนะครับแล้วก็เลือกที่ PDF อย่างนี้ก็ได้ นะครับอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็บันทึกเลยนะครับ ก็ได้ไฟล์ขึ้นมาทันทีอย่าลืมนะครับว่าเก็บตรงไหนจำด้วยนะครับแล้วก็บันทึกเลยนะครับ ส่วนบันทึกแปลงไฟล์ PDF แบบใช้ปรินเตอร์ทำยังไงนะครับอย่างนี้ครับผมก็คลิกที่พิมพ์เหมือนกันครับคลิกที่คำว่าพิมพ์นะครับ นะครับแล้วก็ไปที่ driver ของปรินเตอร์นะครับ แล้วก็ไปดูครับตัวนี้ครับเห็นไหมครับ Adobe PDF นี่จะสามารถแปลงได้ครับ Adobe PDF Foxit PDF นะครับนี่คือแสดงว่าผมติดตั้งแอป Adobe ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ Adobe PDF นะตัวนี้ก็จะปรากฏขึ้นมา อันนี้คือใช้แอปของ Adobe ในการแปลงครับผมแล้วก็ พิมพ์เลยครับผม มาแล้วครับเราแป๊บ กำลังแปลงอยู่ครับ นี่นะครับแล้วก็เซฟเลยนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ PDF ขึ้นมาเซฟเลยนะครับนี่แปลงแล้วครับ นี่คือวิธีที่2นะครับแปลงจากแอปของเครื่องปริ้นนะครับผม นะครับ แค่นี้เสร็จแล้วครับมาแล้วนี่นะครับนี่คือการแปลงจากแอปของ Printer นะครับ ครับก็แค่นี้นะครับถ้าไม่เข้าใจก็ลองย้อนดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ